สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Centralworld ค่ะ เห็นฉากสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะคุ้นตาหรือไม่คุ้นตาสำหรับหลายๆคนค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะเป็นแผ่นตะแกรงเจาะรูกันนั่นเองค่ะ แล้วก็เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายลงมาข้างล่างก่อนสิคะตากล้อง นี่ค่ะกล้องแอบไปถ่ายเมื่อกี้นะคะเพราะว่าหลงไหลใช่ไหมเอาเดี๋ยวเราพาไปดูอีกทีหนึ่งด้านบนนะคะ อ่าที่คุณเห็นอยู่นะคะ เป็นตะแกรงเหล็กฉีกนะคะ รุ่นของ เอ็กซ์ เอส สามสอง เอส พี นั่นเองค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นแผ่นเจาะรูค่ะ ขนาดความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิล คุณดูสิว่าแผ่นเนี่ยมันสามารถมาดีไซน์ลงตัวสวยงามได้มากมายเลย คุณอาจจะเดินนะคะในแต่ละห้างเนี่ย ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะคุณก็จะเริ่มคุ้นตาแล้ว แล้วคุณก็จะได้ไอเดียแปลกใหม่ค่ะ ที่สามารถเอาไปตกแต่งดีไซน์ interior ที่บ้านคุณไม่ว่าจะเป็นฝ้าเพดาน จริงๆแล้วมันช่วยกันนกกันหนูได้ด้วยนะคะหรือว่างานตกแต่งที่เห็นอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีงานตะแกรงเจาะรูที่เห็นด้านนี้ คุณสามารถเอาไปหุ้มนะคะ ในตัวของอาคารต่างๆ แล้วก็หุ้มเสาได้สวยงามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพากันมาดูนะคะว่า กล้องนี่ชอบไปก่อนเรื่อยเลยนะคะ เห็นไหมว่าตัวนี้เนี่ยสามารถหุ้มเสากลมๆเนี่ยค่ะ มีความสวยงามลงตัวแบบนี้ ก็สามารถทำได้นะคะ ในมุมโซนเดียวกันนี้จะบอกว่าจริงๆงานตะแกรงเหล็กฉีกเนี่ยใช้เยอะมาก มามานะคะ ตากล้องหันมาทางนี้ค่ะ ปึ๊บนะคะ เห็นไหมว่าข้างในนี้นะคะ อีกมุมด้านหลังนี้นะคะ ก็ใช้เป็นตะแกรงเหล็กฉีกค่ะใกล้ๆค่ะ คุณเห็นไหมว่าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตะแกรงเหล็กฉีกของ เอ็กซ์ เอส ห้าสอง เอส พี นั่นเองค่ะ ด้านนี้จะเป็นโซนนะคะของการที่เขาวางกลีบในการที่ทำพวกโซนสีสันนะคะ เป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ก็จะเข้าคู่กันได้ด้วยดี ด้านในนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าเขาทำเป็นชั้นนะคะ เป็นชั้นโชว์ที่วาง step ของรองเท้าและยังมีเป็น partition สวยงามด้วยในตัวนั่นเองค่ะ สวยงามลงตัว เพราะฉะนั้นนะคะ คุณน่าจะได้ไอเดียแปลกใหม่ที่กลับไปตกแต่งที่บ้านคุณแล้ว สนใจอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ของเรานะคะ ตะแกรงเหล็กฉีกสยามพิเลสค่ะ แล้วพบกันนะคะกับคลิปหน้า บ๊ายบาย